สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดจะมานำเสนอแนวทางของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เด่นหน้าปก สูตรลับศักดิ์สิทธิ์สามตัวตรงนี้มีสามหกเก้า ตรงนี้เจ้าแม่สีเกตสามตัวสามศูนย์เจ็ดค่ะ ให้ศูนย์นะคะงวดนี้มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดค่ะ สวยงาม สามศูนย์เจ็ด มาดูแนวทางของเขางวดที่แล้วค่ะ ให้เก้ามาติดที่บนด้วยนะ อ่า แต่จับคู่ให้ผิดนะ สอง ตรงนี้สองก็มาติดที่บนนะคะ แอดจะจับตรงนี้เป็นติดบนเนาะ เจ็ดเก้าศูนย์ งวดที่แล้วเสียดายมากเลย อ่า ดูแนวทางของเขา อ่า ออก สามเก้าสองนะคะ ล่างศูนย์หก อ่า สองมาติดที่หลักหน่วยบนค่ะ สองติดที่หลัก หน่วยบน อืม วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกแปด จะจับตรงนี้นะคะ สามหกเก้า อ่า จะมาอีกไหมสาม จะมาติดที่หลักร้อยอีกไหมเนาะ อ่า ดูในเล่มกันค่ะ ใครอยากแคปแคปไปได้เด้อ ตรงนี้สองตัวแอดไม่อ่านให้นะคะ ตัวเลขเยอะ ให้ดูเอาเองเนาะ แคปหน้าจอไปนั่งดูเอง มีสามศูนย์ด้วยฮะ ตัวชอบเลย ประทับทรงงวดนี้ค่ะ สามตัวเต็งโต๊ด มีศูนย์สามห้าศูนย์หกห้า เก้าสามหนึ่งสี่เก้าห้าค่ะ สองตัวตรงนี้ สามหนึ่งสามห้าหกหนึ่งหกห้าเก้าห้าค่ะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ให้เด่นที่หกค่ะ สามหกเจ็ด หกมีหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกแปดหกงวดที่แล้วให้เด่นที่สองนะ สี่เก้าสองให้เด่นที่สองนะคะ ไม่มีเก้าสองนะคะให้ถึงแค่สองแปดเนาะ อืม อ่าปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษสามตัวงวดนี้มีศูนย์เก้าหนึ่งสี่เก้าสามแปดเก้าหกค่ะ หกเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเก้าอ่า งวดที่แล้วไม่เข้ามีสามเจ็ดสี่ด้วยฮะ อ้าวอีกหน้าหนึ่งปากแดงศักดิ์สิทธิ์เม็ดเดียวให้สาม มีสามหนึ่งสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้า งวดที่แล้วให้เก้าเด้อหน้าเนี้ย ข้อมูลล่างเขาบอกออกบนเฉยเลยเก้าสอง ก็ให้ข้อมูลล่าง ก่อนหน้านี้ให้บนนะคะอันนี้ติดล่างอันนี้ติดสาม ข้อมูลล่างเหมือนกันค่ะ จอมอูอิทธิฤทธิ์นครนายก ยันแดง สามหกศูนย์ค่ะงวดนี้ มีสามหนึ่งสามห้าหกหนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า งวดที่แล้วสองสี่เก้าสี่เก้าสองอะไรประมาณนี้แหละ ยันแดง สามตัวตรงนี้ อ้าวหกศูนย์สามนะงวดเนี้ย ชูชกเรียกทรัพย์เก้าค่ะ เก้ากับสี่ สี่ศูนย์สี่ห้าเก้าศูนย์เก้าห้านี่น่าจะเป็นล่างหรือเปล่าสามกับศูนย์นะคะ อ่าอันนี้บนอันนี้ล่าง มีสามหนึ่งสามแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดค่ะชูชก งวดที่แล้วให้สอง อันนี้บนนะคะมีเก้าสองด้วย เข้า ติดที่บนเด้อเข้าตรงๆเลย ล่างศูนย์หกไม่มีนะคะ ให้เก้าล่างอีกแล้ว ตรงนี้ ทีเด็ดแจ็คพอตให้ศูนย์บนด้วยนะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ ชอบเลย แจ็คพอตอ่างวดที่แล้วให้หกนะ บนให้หก หกออกล่างนะคะหก อ่าหกให้บนไปติดล่างเฉยเลยแจ็คพอต หนุ่มสกลคนอีสานค่ะหน้านี้ สามหกศูนย์ บนมีสามสองสี่เก้าล่างมีศูนย์สามหกเจ็ดค่ะ สองตัวมาตัวสี่ตัวมาตัว เข้าแค่บนนะงวดที่แล้วอ่ะ งวดที่แล้วสี่ตัวเข้าทั้งสามทั้งสองเลยนะสองตัว อันนี้ไม่มีนะคะหลุดล่างนะ สองกับเก้า จับประกบให้ไม่เข้า มาด้วยกันเลยตัวเด่นสองกับเก้า มาอีกแล้วตัวเลขนี้สามหกศูนย์เนี่ย สองรอบเอง เจแดงองครักษ์งวดนี้ค่ะ เด่นเก้าชุดพิเศษ มีสามหนึ่งสามสองสามห้า สามแปดหกหนึ่งหกสองหกห้าหกแปดหกเก้า สองชุดมีสามแปดหกแปดอ่า เจ๊แดงให้สองกับเจ็ดนะงวดที่แล้วก็ได้ แอด แชมป์ปักหลัก ประทับทรงเด่นล่างสองตัวมาตัวงวดนี้ศูนย์กับเก้านะคะ เอางวดที่แล้วก็เข้านะเด่นล่างนะเนี่ย ให้สองกับหกหกมาติดล่างนะคะ มีหกศูนย์ด้วยตรงนี้เนี่ยตัวเล็กๆเลย งวดนี้ศูนย์กับเก้า หลักหน่วยล่างค่ะ งวดนี้หนึ่งสามหกเก้า เด่นล่างหกกับเก้าวิ่งล่าง ตรงนี้ชนกันที่ เก้า งวดที่แล้ว ห้ากับแปด ไม่ชนกัน หน่วยล่างงวดที่แล้วไม่เข้า ไม่ชนด้วยแฮะ อ้าวหลังปกของปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะ นครนายกรางวัลบน เด่นสามกับหกนะคะ มีสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปดล่างให้หกกับศูนย์อีกแล้ว ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดล่างนะอาจารย์หนูตรงนี้ค่ะ อาจารย์หนูเต็งโต๊ด เด่นสุดสองตัวบนสามกับหกค่ะอาจารย์หนูเด่นล่างให้สองกับแปดนะ บนอาจารย์หนูให้สามหนึ่ง สามสี่ หกหนึ่ง หกสี่ค่ะ ล่างให้เด่นสองกับแปดมีสองศูนย์ สองหก แปดศูนย์ แปดหกค่ะ อาจารย์หนูงวดที่แล้วเข้าไหมอ่า อาจารย์หนูให้เด่นที่ศูนย์กับเก้ามีเก้าสองด้วยนะเข้านะอาจารย์หนูงวดที่แล้ว ล่างสามเจ็ดไม่มานะคะ ติดบนนะคะงวดที่แล้วนะ อืมอืม อ่านี่สี่กับเก้า ประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้ว งวดนี้ค่ะ จบการบรรยายหนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ